สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ วันนี้นี่ก็คงจะมาพูดคุยถึงการเสริมทัพนะฮะเรื่องราวความวุ่นวายของดีลชูคุนเด้หรือว่าจะมีใครเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงข่าวตรงนั้นนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ แนะนำครับ Suzuki XL7 ครับ ตัวจริงเนี่ยลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจของสิงห์ World of Football นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันได้ เมื่อวานนี้นี่ผมก็เขียนเรื่องราวหลังเกมของเชลซีกับอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ ใครที่อยากเข้าไปอ่านก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้ในเพจของสิงห์ World of Football นะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องของชูสคุนเด้ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะวุ่นวายกันไม่จบ แต่ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนก็น่าจะเบื่อ รวมไปถึงผมด้วยนะครับ แต่ก็ต้องมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันหน่อยครับ ในทุกเช้าจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มาที่ข่าวของลิซ่าคินเซล่ากันก่อนนะครับ มีรายงานว่าทูเคิลเนี่ยน่าจะออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการเล่นหลัง 3 ครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของความแข็งแกร่งในเกมกับอาร์เซนอล คือก่อนหน้านี้เขาลองเล่นแผน 4-4-2 ครับ แต่ก็ไม่ได้ผลนะครับ โดยแผนระยะยาวของทูเคิลเนี่ยเขาบอกว่าทูเคิลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้ back four ด้วยระบบ 4-2-3-1 ในอนาคตนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ขอเล่นแผงหลัง 3 คนก่อนนะครับ เนื่องจากทีมยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ ขณะที่อดัมนิวสันบอกว่านักเตะหลายคนเนี่ยมีอาการล้าสุดๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงเตรียมทีมก่อนลงเตะกับอาร์เซนอลแล้วก็ผู้เล่นหลายคนเนี่ยอยากกลับบ้านไปฝึกซ้อมในที่ที่คุ้นเคยอย่างที่คอปแฮมมากกว่านะครับ ก็เราเห็นหลายจุดที่หลายสื่อตีเหมือนกันนะครับ เรื่องของสภาพอากาศความชื้นก็มีผลเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอดัมนิวสันยังรายงานว่าการตัดสินใจส่งบิลลี่กิลมอร์เนี่ยไปอยู่กับทีมชุดเล็กในช่วง pre-season สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมหลายคนเลยนะครับ หลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมส่งไปอยู่ชุดเล็ก น่าจะได้ถูกส่งลงสนาม ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกปล่อยยืมนะครับสำหรับทางบิลลี่กิลมอร์นะครับ นอกจากนี้เนี่ย นิซ่าคินเซล่ายังรายงานครับว่าเชลซีจะตัดสินใจปล่อยยืมตัวดูยอนสเตอร์ลิงนะครับ คนนี้นี่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฝั่งขวาแล้วก็ วิงแบ็กขวานะครับ ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ โดยมี Queen's Park Ranger และก็ Preston North End ให้ความสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้ดูยอนสเตอร์ลิงเนี่ย เคยถูกแบล็กพูลยืมตัวไปใช้งานนะครับ แล้วก็ผลงานก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับ บอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยเสนอตัวจัดเลี้ยงดินเนอร์ให้กับตัวแทนผู้บริหารทุกทีมใน Premier League มาร่วมกินข้าวด้วยกันครับโดยผู้บริหารทีม Premier League เนี่ยจะมีการประชุมกันอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับโดยท็อดโบลี่เสนอตัวขอเลี้ยงมื้อค่ำหลังจากการประชุมครับโดยแม้หลายคนอาจจะไม่สะดวกเข้าร่วมดินเนอร์แต่ก็ยินดีได้รับเชิญนะครับก็คงจะเข้าไปพูดคุย เรื่องราวว่า Premier League เป็นอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็คงจะขอเรียกว่าเป็นเด็กใหม่ครับง่ายๆสำหรับท็อดโบลี่นะครับก็เลยขอเชิญหน่อยแต่ผมเชื่อว่าหลายทีมก็คงไม่ได้เข้านะฮะนอกจากนี้เลียมทูมี่ครับรายงานว่าสำหรับแฟนบอลหลายคนแล้วเนี่ยเชลซีชุดที่ดีเนี่ยจะต้องมีกองหน้าที่สามารถคุกคามคู่แข่งด้วยตัวเองได้และเชลซีชุดที่แย่เนี่ยก็จะมีกองหน้าในสไตล์คล้ายกันแต่โชว์ฟอร์มไม่ออกอย่างไรก็ตามครับทูเคิลกำลังจะได้พาทีมเริ่มต้นซีซั่นโดยไม่มีกองหน้าทั้ง2แบบที่ว่านะครับแหมเลียมทูมี่นี่แกมาทวีตทีไรนี่แกคมทุกทีนะฮะคือไม่ว่าจะเป็นกองหน้าแบบไหนเนี่ยเชลซีก็ไม่มีเลยครับกองหน้าประเภทที่คุกคามกองหลังคู่แข่งหรือกองหน้าประเภทที่ คล้ายๆกันสไตล์แบบนี้แต่เล่นไม่ออกเชลซีก็ไม่มีแบบไหนทั้ง2แบบเลยนะครับขณะที่ Sport Bible ครับรายงานว่าเอดูครับที่ทำหน้าที่เป็นบอร์ดบริหารของทางอาร์เซนอลทำหน้าที่เป็น Sporting Director เนี่ยบอกว่าการที่เชลซีรอคอยในดีลของราฟินญาเนี่ยเป็นการเสียเวลาเปล่าครับเพราะตัวเขาเองก็ได้รับแจ้งตั้งแต่แรกเหมือนกันว่านักเตะฝันจะไปบาร์เซโลนาเท่านั้นนะครับจริงๆเองก็น่าจะกระซิบบอกซะหน่อยนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับดีลนี้ตั้งนานนะครับสำหรับราฟินญานะฮะเหมือนที่เดลี่เมลเคยลงไว้ก่อนหน้านี้ผมก็เคยแปลแล้วครับผมเคยบอกไว้ว่าราฟินญาเนี่ยคุณพ่อเขามีความสนิทสนมกับโรนัลดินโญ่นะครับเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรีนะครับแล้วก็เหมือนไปเล่นงานที่บ้านโรนัลดินโญ่บ่อยๆก็เลยมีโรนัลดินโญ่เป็นไอดอลนะครับแหมถ้าบอกเรื่องนี้แต่แรกก็คงไม่ไปตื้อตั้งนานหรอกครับสำหรับทางราฟินญานะครับขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่าเซซ่า อัสปริเกต้าเนี่ยอยากจะไปบาร์เซโลนาครับแต่เขาก็มีความเคารพกับเชลซีมากกว่าเขาจะไม่มีวันกดดันให้ทีมยอมปล่อยเขาออกจากทีมนะครับคือถึงแม้ว่า จะอยากไปบาร์ซ่าครับแต่ก็ยังมีความ respect เชลซีซึ่งเรื่องนี้เราก็พูดกันไปหลายรอบแล้วนะครับขณะที่โรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมครับว่าคาลิดูคูลิบาลีและชูสกุนเด้เนี่ยเป็น2เป้าหมายหลักของบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเมื่อคูลิบาลีเนี่ย เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีทำให้บาร์ซ่าก็ไม่อยากจะพลาดในตัวของชูสคุนเด้นะครับก็โอ้เท่าทั้งสองคนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะนอกจากนี้ครับทางมาก้ารายงานว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้ตอบกลับเซบีย่าเกี่ยวกับข้อเสนอที่ตกลงกันปากเปล่าสำหรับดีลของชูซุนเด้ครับและตอนนี้เชลซีเนี่ยได้รับคำเตือนว่าการเจรจากับบาร์เซโลนากำลังจะเริ่มต้นโดยเชลซีไม่ได้ส่งเอกสารยืนยันข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรกลับไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นสื่อจากทางสเปนจากมาก้าก็ผมก็มองว่าเชลซีก็คงรำคาญแล้วครับสำหรับทางดีลนี้นะฮะนอกจากนี้ครับโรมาโน่ครับยังรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังจะปิดดีลของชูสกุนเด้ และยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายครับโดยเชลซีเบื่อที่จะรอและพร้อมที่จะมองหาตัวเลือกอื่นๆหากดีลยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็หากไม่จบเร็วๆนี้เนี่ยเชลซีบอกเลยครับไปแน่นะครับข่าวบอกว่าเริ่มเบื่อแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานจากโรมาโน่นอกจากนี้ครับยาคอบสตินเบิร์กนะฮะจากการเดียนยังบอกว่าทูเคิลเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับกับการเซ็นสัญญากับชูสกุนเด้เนื่องจากมีข้อสงสัยว่ากองหลังที่สูง5ฟุต10นิ้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จใน Premier League หรือไม่นะครับอันนี้เป็นรายงานจากจาคอบสตินเบิร์กนะฮะที่เขาบอกว่าเหมือนพูดเรื่องส่วนสูงของนักเตะว่าดูเหมือนจะไม่น่า work เท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานจากโรมาโน่เรื่องของกองหลังอย่างนอร์ดี้มูคีเล่นะครับคนนี้เนี่ยเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาได้นะครับเพราะว่าไลป์ซิกเนี่ยจะเล่นหลัง3นะครับเขาจะเล่นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นพวก อุปาเมกาโน่นะครับมาตินฮาวเซนส์แบกนะครับแล้วก็ขวาเนี่ยจะเป็นนอร์ดี้มูเคียเล่เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเซลฮาเซนส์แบกจะยืนทางซ้ายนะครับมูเคียเล่จะเล่นทางขวาแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนสัญญาจะเหลือปีเดียวนะครับก็มีรายงานอย่างแรกเลยครับจากโรมาโน่บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนอร์ดี้มูเคียเล่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่ครับนักเตะเนี่ยตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชแล้วซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมก็แอบไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นรายงานเพิ่มเติมเนี่ยเหมือนว่ามูเคียเล่เนี่ย จะเข้ารับการตรวจร่างกายในส่วนแรกในฐานะผู้เล่นใหม่ของเปแอสเชในคืนนี้นะครับก่อนที่การย้ายทีมจะเสร็จสิ้นในวันอังคารโดยเชลซีเนี่ยพยายามจะแนบติโมแวร์เนอร์เข้าไปในดีลเพื่อปาดหน้าในการคว้าตัวนักเตะนะครับแต่ว่าไลป์ซิกเนี่ยตกลงกับเปแอสเชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นในดีลของนอร์ดี้มูเคียเล่เนี่ยดูแล้วน่าจะยากนะครับดูแล้วน่าจะเสร็จทางด้านของเปแอสเชนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะสำหรับนักเตะรายนี้ นอกจากนี้ครับทางดิมาซิโอยังรายงานครับว่าติโมแวร์เนอร์คือหนึ่งในชื่อที่ยูเวนตุสต้องการดึงตัวมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยนักเตะเนี่ยก่อนหน้านี้เคยถูกเชื่อมโยง กับทางมัตไทส์เดลิกถ้าจำมาได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนยูเวนตุสเนี่ยอยากจะได้เงินอย่างเดียวครับไม่อยากจะเรียกว่าพ่วงยืมตัวไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสนี้เนี่ยผมว่าถ้าจะซื้อก็คงจะต้องซื้อขาดหรือไม่ก็เป็นลักษณะของการยืมตัวนะครับก็ เมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมนะครับมีรายงาน ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อในสเปนนะครับก็เป็นนักข่าวสาวนะฮะที่ชื่อว่าเฮเลนาคอร์ดี้เนี่ยครับบอกว่าอัสปริเกต้ายังรอข้อเสนอจากบาร์ซ่าอยู่และหวังว่าจะปิดดีลให้ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่องตัวแทนของ ทางด้านชูสกุนเด้ที่ว่าเชลซีอาจจะพลาดชูสกุนเด้เนี่ยหลายสื่อก็รายงานจริงๆตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ซึ่งหลายคนก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่าเชลซีก็คงเล็งไปที่ ทางด้านของมิลานสกินเนียนะครับซึ่งมิลานสกินเนียเนี่ยก่อนหน้านี้เปเชเคยยื่น50ล้านยูโรครับแต่ว่าบาซ่าเนี่ยทางขออภัยฮะทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับต้องการค่าตัวประมาณ70ล้านยูโรก็ดูแล้วเป็นค่าตัวที่โหดเปิดหีบมากๆนะฮะเชลซีก็คงจะหนักใจนะครับเมื่อวานนี้น่าจะทราบกันแล้วนะคนที่รายงานนี่เป็นนิซ่าคินเซล่านะครับก็มีมิลานสกิเนียเพรสเนลคิมเบมเบ้แล้วก็ทางด้านยอสโกกวาดิโอนะครับที่เป็นเป้าหมายนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับก็แฟนเชลซีน่าจะแฮปปี้กัน พอสมควรกับการที่เริ่มถอนสมอในดีลของชูสกุนเด้จริงๆต้องรีบนะครับเพราะถ้าถอนสมอแล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ2สัปดาห์ต้องดูว่าเชลซีจะไปเล็งใครมาเสริมทัพเพื่อแทนที่นะฮะจับตาดูครับอาจจะมีตัวละครลับขึ้นมาอย่างเช่นพวกเปาตอเรสอะไรพวกนี้กลับขึ้นมามีข่าวกับเชลซีอีกครั้งนะครับน่าจะครบถ้วนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ